เอ็มลีกแข่งเร็วขึ้นกว่าที่คิด ดีโอโก้เตรียมกลับสานต่อตำนานไทยลีก สวัสดีครับบาวกี้อีสานใต้มาแล้วครับ พบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับ ชัดเจนเลก 2 เท่านั้นโอกาสดีโอโก้คัมแบ็กไทยลีก หลังจากก่อนหน้าลีกมาเลเซียไม่มีทีท่าว่าจะกลับมาแข่งขันเมื่อใด และสัญญาของดีโอโก้บนถิ่นยะโฮก็ใกล้จะหมดลงทุกที จนเป็นกระแสลือว่าเป็นโอกาสที่ทาง BG ปทุมยูไนเต็ดจะคว้าตัวดีโอโก้เข้าสู่ทีมในช่วงเลกแรก และจะทันประเดิมดวลกับต้นสังกัดเก่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดวันที่ 12 กันยายนนี้ ล่าสุดเอ็มลีกประกาศออกมาแล้ว พร้อมจะกลับมาแข่งขันเร็วขึ้นยิ่งกว่าเดิม ซึ่งจะเริ่มแมตช์รีสตาร์ทนัดแรกปลายเดือนสิงหาคมนี้ และจะมีการจัดแข่งขันจบลีกภายใน 1 เดือน โดยทางยะโฮดารุนตะซิม จะใช้งานดิโอโก้ลงสนามในทุกรายการต่อจากนี้ ก่อนที่จะหมดสัญญากับทีมในเดือนธันวาคม เริ่มจากเกมลีกพบปาหัง 26 สิงหาคม ไปจบที่พบมะละกายูไนเต็ด 22 กันยายน หลังจากนั้น 2 สัปดาห์จะเข้าสู่รายการฟุตบอลถ้วยมาเลเซีย พร้อมกับมีคิวบอลถ้วยเอเชียศึกฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีก 2020 ซึ่งมีคิวพบกับกวางโจวเอเวอร์แกรนด์ ซูวอนบลูวิง และวิงเซนต์โกเบ ช่วงระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึง 1 พฤศจิกายน ซึ่งทางยาโฮเตรียมใช้งานดิโอโก้อย่างเต็มที่ในทุกรายการ และจะหมดสัญญาในช่วงปลายเดือนธันวาคม ก่อนที่จะย้ายคัมแบ็กสู่ไทยลีกในช่วงเลก 2 มาดูข่าวต่อไปนะครับ มิดฟิลด์เวียดนามโวอย่างมั่นผ่านเข้ารอบ 12 ทีมบอลโลกสบาย ทีมชาติเวียดนามภายใต้การนำทัพของปาร์คฮังซอกุนซือชาวเกาหลีใต้ ผลงานในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย กลุ่ม G ลงสนามไปแล้ว 5 นัด ชนะ 3 เสมอ 2 เก็บ 11 คะแนน รั้งอันดับ 1 ของตาราง ตามมาด้วยอันดับ 2 มาเลเซียที่มีอยู่ 9 คะแนน อันดับ 3 ไทย 8 คะแนน อันดับ 4 UAE มี 6 คะแนน และอันดับ 5 อินโดนีเซีย ยังไม่มีคะแนน ซึ่งสถานการณ์ยังไม่แน่ชัดว่าจะเป็นทีมใดที่เข้ารอบ ล่าสุดพานวันดุกมิดฟิลด์ริมเส้นทีมชาติเวียดนามวัย 24 ปี เปิดเผยผ่านสื่อดัง บ้านเกิด VM Express โดยระบุว่าเวียดนามที่กำลังจะเป็นจ่าฝูงในตอนนี้มีโอกาสที่จะเข้ารอบสูงมาก และนั่นจะเป็นครั้งแรกของเวียดนาม หากดูจากสถานการณ์แล้ว 3 เกมที่เหลือมีเพียง UAE เท่านั้นที่แข็งแกร่ง และอีก 2 เกมไปเยือนมาเลเซีย และในบ้านกับอินโดนีเซีย ทีมยุคปาร์คฮังซอ สามารถเอาชนะได้หลายครั้ง จึงเป็นโอกาสที่เวียดนามจะเข้ารอบ 12 ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกเป็นครั้งแรก ส่วนทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของกุนซืออากิระนิชิโนะมีโปรแกรม 3 นัดสุดท้ายศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกกลุ่ม G พบอินโดนีเซียในบ้าน ออกไปเยือน UAE และเล่นในบ้านพบมาเลเซีย ผลงาน 5 นัดแรกชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 เก็บ 8 คะแนน รั้งอันดับ 3 ของตารางมีแต้มห่างจ่าฝูง เวียดนามอยู่ 3 คะแนน ทั้งนี้ฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกจะกลับมาแข่งขันในอีกเมื่อใดนั้น ต้องรอทางฟีฟ่าและ AFC ประกาศกำหนดการใหม่ออกมาอย่างเป็นทางการอีกครั้ง มาดูข่าวฮอตอีกข่าวหนึ่งนะครับ ทีม T3 จัดหนักประกาศยื่นคว้าดียุบบีรัมย์ เมืองกาญจน์ประกาศยื่นข้อเสนอคว้าดียุบบีรัมย์ยกระดับทีมแนวรุกตัวเก่งไอวอรี่โคสต์วัย 36 ปี ตอนนี้เจ้าตัวอยู่ในสถานะฟรีเอเย่นต์หลังแยกทางกับระยอง FC ล่าสุดเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดทีมในศึกไทยลีก 3 ประกาศชัดคว้าตัวดิยุบบีรัมย์ร่วมทีม เพื่อเป้าหมายเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก 2 ในฤดูกาลหน้าเท่านั้น และรอการยืนยันอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ เมืองกาญจน์ยูไนเต็ดทีมระดับไทยลีก 3 มีเป้าหมายชัดเจน ต้องการเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก 2 เท่านั้น ซึ่งได้เสริมทัพผู้เล่นอย่างหนักด้วยการคว้าตัวสุชาวนุชนุ่ม กับสุรีสุขะสองแข้งตัวเก๋าทีมชาติไทยมาร่วมทีม พร้อมกับเพิ่งประกาศเปิดตัวดาราชื่อดังช่อง 7 อย่างไว้กุลธวัฒน์บัวเจริญร่วมทีม สำหรับดิยุบบีรัมย์ผ่านการค้าแข้งในไทยลีกประสบการณ์มากมายกว่า 15 ปี กับ 9 สโมสรเริ่มจากเมืองทองยูไนเต็ด สมุทรสงคราม FC 3 ครั้ง ชลบุรี FC สุพรรณบุรี FC สระบุรี FC สุโขทัย FC ชัยนาทฮอร์นบิล ตราด FC และล่าสุดระยอง FC